สวัสดีครับ ร้อนแรงนะครับ นอกจากข่าวซื้อขายนักเตะแล้วเนี่ยก็ มีข่าว ปัญหาชายแดนระหว่างไทยกับเขมรนะครับ พื้นเพเนี่ยผมเกิดในจังหวัดที่อยู่ชายแดนเลย ติดชายแดนเลยนะครับ ก็คือจังหวัดสุรินทร์นะครับ แล้วก็ผมก็บวชอยู่ใกล้ๆกับชายแดนนั่นแหละนะครับ ห่างจากชายแดนเขมรเนี่ยอยู่ 10 กว่ากิโลเมตรนะครับในพื้นที่พิพาทที่ปัญหาที่ช่องจอมอะไรต่างๆนะครับ ก็รู้มาตั้งแต่เด็กแล้วนะครับ ผู้นำเขมรอย่างนโรดมสีหนุเนี่ยนะครับ ก็ มีบ้านอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ อยู่ใกล้ๆกับสนามกีฬา ซึ่ง ปัจจุบันนี้ก็ใช้เป็นสถานที่แสดงช้าง ในงานช้างนะครับ ทุกเดือนพฤศจิกายน แล้วก็ ในช่วงที่เขมรแตกเนี่ยนะครับ ผมเนี่ยก็ ยังเด็กๆอยู่นะครับ ก็ มีข่าวว่าคนเขมรเนี่ยอพยพมาทั้งอาวุธสงครามทั้งทองทั้งอะไรเนี่ยนะครับ ก็มีการ ขนติดตัวมาแล้วก็มาขายให้กับคนไทยนะครับ แล้วก็ปัจจุบันนี้นะครับ ผมก็ย้ายออกจากจังหวัดสุรินทร์แต่ว่าครอบครัวแล้วก็พี่น้องผมเนี่ยซึ่ง พี่ๆผมที่ค้าขายอยู่ในตลาดเนี่ยนะครับ ก็สามารถพูดและฟังภาษาเขมรได้ คุณเซนพูดอะไรเนี่ยผมเนี่ยพอได้นิดหน่อยนะครับ เพราะว่า ผมเองเนี่ย ไม่ได้ไปช่วยงานค้าขายที่บ้านนะครับ ก็นอกจาก เรียนแล้วเนี่ยก็ ไม่ได้ทำอย่างอื่น ส่วนพี่ๆก่อนหน้านี้เนี่ยครับ ที่ขายของในตลาดเนี่ยนะครับ ก็ต้องสื่อสารภาษาเขมรได้นะครับ แล้วก็ในตลาดนักเตะ liverpool เนี่ยก็มีการนำเข้านักเตะเข้ามาทั้งหมด 6 คนแล้วนะครับ หนึ่งก็คือ pre-order มาก็คือจอร์จี้มามาดาซิลี่ซึ่ง liverpool ก็ไปจ่ายค่าฉีกสัญญา จากวาเลนเซียแล้วก็ปล่อยยืม1ซีซั่นนะครับ ตอนนี้ มายืนมือ 2 แล้วนะครับ ก็อายุ เข้า 24 แล้วนะครับ ค่าตัว 29 ล้าน สูง 198 เซนติเมตรนะครับ ผู้รักษาประตูเนี่ยมี 3 คนนะครับ ถัดมาก็เป็น อามีนเป็กซี่ สูง 190 เซนติเมตร นะครับ อายุ 20 ค่าตัวเนี่ย 1.5 ล้าน อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นหน่วยปอนด์หรือว่าเป็นหน่วยยูโรนะครับ น่าจะเป็นยูโรนะครับ พื้นเพนี่เกิดในออสเตรีย แต่ว่าเล่นให้กับยู21ฮังการีนะครับ แล้วก็ล่าสุด ก็เป็น ผู้รักษาประตูจากเปรสตันนอร์ทเอนด์นะครับ อันนี้เป็น ชาวอังกฤษแท้ๆเลย ดังนั้นเนี่ยโควต้า homegrown ก็ไม่ต้องพูดถึงแล้วนะครับ Homegrown by Associates ผู้รักษาประตู จากเปรสตันเนี่ยชื่อ Freddie Woodman นะครับ สูง 188 เซนติเมตรนะครับ อายุ 28 ผมไปดูไฮไลท์ของ ทั้ง เป็กซี่แล้วก็วูดแมนเนี่ยนะครับผมว่า เรามีผู้รักษาประตู3คนที่ มีสไตล์การเล่นที่ดูคล้ายๆกันนะครับ มีปฏิกิริยาที่รวดเร็วนะครับเซฟจุดโทษดี ทั้ง3คนเลยไม่ว่าเป็นมาบาราซิลี่นะครับเป็กซี่ แล้วก็วูดแมนนะครับ แล้วก็ มีการดวล1ต่อ1ในลักษณะ เมื่อกองหลังยืน high line แล้วก็มีกองหน้าหลุดทะลุมาเนี่ยครับ ดูดีเลยนะครับ แล้วก็ ถัดมานักเตะ outfield คนแรกก็เป็นเจเรมี่พิมพงเราได้มาในราคาค่าฉีกสัญญานะครับ ถ้าคิดเป็นเงินปอนด์ก็ 29.5 ล้านนะครับอายุ 24 เป็นตัวทีมชาติ ฮอลแลนด์หรือเนเธอร์แลนด์นะครับของ กัปตันทีมเรานั่นแหละนะครับ แล้วก็ถัดมาก็เป็น Florian Wirtz อายุ 22 นะครับนี่ค่าตัวสถิติของสโมสรเลย 115.5 ล้านนะครับอันนี้เป็นตัวเลขที่ ทราบมาล่าสุดนะครับ ก็เอา ตัวเลขอ้างอิงที่ผมได้มาแล้วกันนะครับ จากเลเวอร์คูเซ่นนะครับเป็นนักเตะทีมชาติเยอรมันติดทีมชาติไปแล้ว 26 เกมนะครับแล้วก็ ก่อนหน้าที่จะได้วูดแมนมาก็เป็นมิลอสเคอร์เคส อันนี้เนี่ยนะครับเป็นเด็กที่เกิดในเซอร์เบียนะครับ แต่ว่าเล่นให้กับทีมชาติฮังการีนะครับเราได้มาจากบอร์นมัธค่าตัว 40 ล้านนะครับ นี่คือเบ็ดเสร็จทั้งหมดเลยนะครับ liverpool ก็จ่ายไป 200 กว่าล้านแล้วนะครับ ถ้าตัดที่เรา pre-order ไปจอร์จี้มามาราซิลีเนี่ยครับก็ทะลุ 2 ล้านไป 200 ล้านไปนิดหน่อยนะครับ เห็นว่ายังสามารถ ช็อปได้อีกประมาณ 200 ล้าน จากที่ผมติดค้างไว้นะครับว่าผมจะมาพูดถึงเรื่องดวงนักเตะนะครับ ดังนั้นนี่นะครับในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะพูดถึง ดวงนักเตะ ที่เราได้มาใหม่ เป็นนักเตะค่าตัวสถิติสโมสรนะครับ นั่นก็คือ Florian Wirtz ชื่อเล่นชื่อโฟลแล้วกัน เกิด 3 พฤษภา 2003 นะครับ ถ้าคิดเป็นพ.ศ. ก็ 2546 นะครับ อายุปัจจุบัน 22 นะครับ Florian Wirtz เกิดปีกุยปีเดือนเกิดเป็นเปียซิงหยิกจู้เป็นเปียจื้อนะครับ เฉพาะหยิกจู้เนี่ยนะครับหรือราศีวันเนี่ยครับดีที่เจ้าชะตาเนี่ยครับ เป็นราศีเดียวกับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ อดีตนายกที่ถูก คอนคอร์ดว่าเป็นรปภ.นะครับที่บังอาจมา บังคับเครื่องบินนะครับ แต่ปรากฏว่า คุณหนูเจนวายเนี่ยครับตอนนี้เนี่ยนะครับก็เจอข้อหาขายชาติไปแล้วนะครับ คิดว่า ปัญหาเรื่องคดีอะไรต่างๆเนี่ยผมพูดไว้ก่อนที่จะ เข้าสู่ปี 2568 แล้วนะครับว่า ไม่รอดนะครับแต่เพียงแต่ว่าผมทายว่าเดือนพฤษภาเนี่ยมันเป็นช่วงที่เริ่มเข้าสู่ช่วงพีคของปัญหาของดวงชะตาของอลูกของโทนี่ นะครับดังนั้นเนี่ยนะครับ ผมคิดว่า สิงหาเนี่ยทุกอย่างน่าจะจบนะครับก็ไป ในลักษณะที่พ่อกับอานี่แหละครับมีปลายทางยังไงนะครับแล้วก็ รอบนี้เนี่ยนะครับหนีทันก็ทันนะครับหนีไม่ทันก็ จบข่าวนะครับออกนอกเรื่องแล้ว เกิดปีกุยบีเดือนเกิดเป็นเปียซิงหยิกจู้เป็นเปียจื้อนะครับ จากรูปดวงเนี่ยนะครับดวงนี้เนี่ย รูปดวงราศีวันแล้วก็โครงสร้างดวงเนี่ย มีความละม้ายคล้ายกับเลโอเนลเมสซี่นะครับ ก็คือเป็นรูปดวงซึ่งเป็นไฟเปี้ยเหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นรูปดวง เจซิงนะครับเจซิงก็รูปดวงถ่ายเทนะครับ รูปดวงลักษณะนี้เนี่ยนะครับเจ้าตัวเนี่ยจะเป็นคนที่ มีจินตนาการมี สติปัญญาที่โดดเด่นนะครับ เพียงแต่ว่า ถ้า ไม่กำกับดูแลให้ดีนะครับก็จะกลายเป็นคนที่ ไปเสียเวลากับเรื่องอื่นมากกว่าเรื่องของตัวเองนะครับ รูปแบบเจซิงเนี่ยนะครับมักจะโดดเด่นในการ ใช้ไหวพริบใช้ความสามารถเฉพาะตัวนะครับทำงานกิจกรรมได้ดีนะครับ เจซิงอีกความหมายหนึ่งนะครับก็แปลว่า ดาวเทพโภคาก็ได้ ซึ่งมีพรสวรรค์ในเรื่องการกินนะครับ เป็นคนที่ ถ้าชิมอะไรแล้วบอกว่าอร่อยเนี่ยนะครับก็การันตีได้นะครับ จุดอ่อนของเจซิงเนี่ยนะครับถ้าไม่มีการกำกับที่ดีนะครับ ก็จะเป็นพวกประเภทบุฟเฟ่นะครับหัวดีแต่ขี้เกียจนะครับ แต่ถ้าได้ทำอะไรที่ชอบเนี่ยนะครับพวกนี้เนี่ยครับก็จะทำได้ดีมากๆนะครับ พวกกิจกรรมกลางแจ้งอะไรต่างๆนะครับพวกเจซิงเนี่ยจะทำได้ดีนะครับแล้วก็พวกที่ทำกิจกรรมเกี่ยวข้องกับคนแล้วก็ ทำงานกับคนหมู่มาก ก็จะเป็นพวกที่ มีบทบาทอย่างเงี้ยได้ดีนะครับรูปดวง อ่อนแอนะครับ ธาตุให้คุณสำหรับดวงนี้เนี่ยครับก็เป็นธาตุไม้กับธาตุไฟนะครับตอนนี้เนี่ยเดินไปจรธาตุไม้ก็เดินไปจรธาตุไม้มายาวนานแล้วนะครับ ตั้งแต่เริ่มไวยจรที่ เดินไม้อีกแล้วก็เดินตัวเบ้านะครับ จากนั้นก็มาไม้กะนะครับแล้วก็ ตัวต่อไปก็ยังเป็นธาตุไม้อีกเป็นไม้อิงนะครับ ดังนั้นนี่นะครับเดินใบจรต่อเนื่องเป็น ธาตุไม้ซึ่งเป็นธาตุให้คุณนะครับ จากรูปดวงเนี่ยนะครับ เจ้าตัวเนี่ยนะครับ ราศีที่ให้โทษเนี่ยนะครับ มันก็จะเข้ามาในช่วง ถ้าย้อนกลับไปดูเนี่ยนะครับ ก็จะมีปีพ.ศ. 2564นะครับถ้าคิดเป็นคศก็น่าจะเป็น 2021 นะครับเป็นปี 2021 นะครับ 2022 เนี่ยนะครับ ตอนนั้นเนี่ยก็เดินใบจรซึ่ง ก็เป็นชิกส่วนนะครับส่วนเนี่ยเป็นธาตุน้ำนะครับ ธาตุน้ำเข้ามาปะทะดิถีชะตาด้วยนะครับชิกส่วนเนี่ยนะครับเป็นวิบากที่ ถือว่าแรงนะครับปี 2022 เนี่ยนะครับเจ้าตัวเนี่ยก็เจอวิบากเข้ามากระทบวิบากที่จรเข้ามากระทบเนี่ยนะครับก็ทำให้เจ้าตัวเนี่ยนะครับ เจ็บหนักต้องพักไปถึง10 เดือนนะครับ จากเอ็นไขว้หน้าเข่าขาดนะครับซึ่ง พอกลับมาเนี่ยนะครับก็โชว์ผลงานได้อย่างโดดเด่นนะครับทั้งที่ในปีที่ผ่านมานะครับปี 2023 นะครับ 2023 เนี่ยนะครับก็ ไทสวยเนี่ยจรมาก็ถือว่ามาเป็นวิบากพอสมควรนะครับแต่ว่าเจ้าตัวเนี่ย ก็กลับมาได้นะครับเพราะว่า มันเป็นทั้งบวกและลบนะครับ ผลบวกก็คือมันเป็น เจียงแชร์นะครับเป็นดาวผู้นำนะครับ ทำให้เจ้าตัวนี่ผลงานโดดเด่นแล้วก็คว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยม ของ ลีกเยอรมันนะครับเพราะว่ามันคาบเกี่ยว 2023 ต่อ 2024 2024 ต่อ 2025 นะครับแล้วก็ 2025 เนี่ยครับก็เดิน ไทยสวยเป็นกะซิงนะครับ ราศีบนเนี่ยเป็น ธาตุไม้นะครับซึ่งก็เป็นธาตุให้คุณนะครับ แล้วก็มีวิบากจรเข้ามาผสมอยู่เหมือนกันแต่ว่าก็ไม่ส่งผลให้กับเจ้าตัวมากมายนะครับทำให้ เจ้าตัวเนี่ยนะครับ ครองผลงานที่โดดเด่นยอดเยี่ยมแต่ว่าความสำเร็จโดยส่วนตัว ถือว่าโอเคนะครับเพราะว่าได้รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของเยอรมันเนี่ย2ซีซั่นติดต่อกันนะครับแต่ปีที่เจ้าตัวเนี่ยโดดเด่นมากๆเนี่ยก็คือ ปี 2023 ต่อ 2024 นะครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยครับมันเป็นเจี้ยงแชร์จรเข้ามานะครับทำให้เจ้าตัวประสบความสำเร็จมากแต่นั่นก็มีวิบากจรเข้ามาด้วยเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าจะดีอย่างเดียวนะครับ ในกรณีที่มีวิบากจรเข้ามาเนี่ยนะครับ มัน มีโอกาสนะครับ ที่ คนคนนั้นเนี่ยนะครับจะประสบปัญหาก็ได้นะครับแต่ว่ามันก็สามารถ ถ้าเมื่อดูแล้วเนี่ยนะครับถัวเฉลี่ยน้ำหนักแล้วเนี่ยมันทั้งให้คุณให้โทษนะครับ ในส่วนของให้คุณก็มีให้โทษก็มีนะครับ ถ้าดูจากให้โทษเนี่ยนะครับปี 2023 เนี่ย ก็ต้องบอกว่า Florian Wirtz เนี่ยนะครับ ก็มีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองนะครับที่ ต้องมีปัญหา ในเรื่องการใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองหรือว่าต้องไปรับผิดชอบเรื่องเงินเงินทองทอง ที่เป็นเงินก้อนใหญ่เลยครับ แต่ว่าแน่นอนว่าถ้าเราดูข่าวนักเตะเนี่ยครับเราก็จะไม่พบหรอกนะครับว่าไอ้ข่าวพวกนี้ มันจะปรากฏ อยู่ในสื่อเพราะว่า ข้อมูลเรื่องฟอร์มเรื่องอาการบาดเจ็บ เรื่อง ความสำเร็จส่วนตัวนะครับก็จะเป็นเรื่องที่ถูกจับตามองมากกว่านะครับ ถ้าย้อนกลับไปเนี่ยนะครับ พวกที่เจอวิบากเนี่ยไทสวยถูกปะทะหรือว่าหยิกจู้หรือราศีวันเนี่ยนะครับถูกปะทะเนี่ยนะครับ ไทสวยมาปะทะหยิกจู้ไทสวยมาปะทะปีเกิดนะครับไทสวยมาปะทะเดือนเกิดนะครับ เกิดวิบากปัญหาขึ้นมาเนี่ยนะครับย้อนกลับไปเนี่ย ในยุคของเยนคล็อปนะครับ ในปี 2020 นะครับ 2019 ต่อ 2020 นะครับคว้าแชมป์ได้ก็มีวิบากจรเข้ามาตอนนั้นก็เจอโควิดนะครับ liverpool แม้คว้าแชมป์ได้ ก็ไม่สามารถฉลองแชมป์ คือความสำเร็จมีนะครับ แต่เจ้าตัวก็อยู่ในสภาพที่ อึดอัดคับข้องนะครับจริงๆเนี่ย liverpool มีโอกาสมากๆเลยที่จะสามารถคว้าแชมป์ได้โดยที่ มีคะแนนเนี่ย น่าจะ มากกว่าที่เป็นอยู่ด้วยนะครับจบในการคว้าแชมป์ 98 แต้มเนี่ยอาจจะมากกว่าด้วยนะครับแล้วซีซั่นถัดมาเนี่ยก็ร่วงนะครับ ซีซั่น 2020 ต่อ 2021 นะครับก็สะดุดนะครับเพราะว่า มันเป็นวิบากต่อเนื่องกระทบเข้ามานะครับเพราะว่า ปีชวดกับปีฉลูเนี่ยนะครับ ให้โทษดวงของเอ็นคอปนะครับหรือ นักเตะ ที่เจอวิบากเข้ามากระทบแล้ว มีผลกระทบกับฟอร์มแต่ว่า ไม่มีผลต่อ สภาพร่างกายอย่าง โมเมดซาร่านะครับ วิบากที่จรเข้ามาเนี่ยนะครับ ในปี 2020 นะครับปีนั้นเนี่ยมันเป็นปีชวดนะครับ ฟอร์มของซาร่าเนี่ยนะครับก็สะดุดนะครับแต่ว่าก็ ไม่ได้หนักหนาอะไรนะครับก็สามารถผ่านไปได้สภาพร่างกายก็ ไม่มี ปัญหาเรื่องอาการบาดเจ็บแต่ว่าฟอร์มโดยส่วนตัวเนี่ยครับ ไม่ถึงกับดีนักนะครับแล้วก็พอ มี ราศีที่จรเข้ามาแล้วให้คุณนะครับซาร่าเองเนี่ย ก็สามารถโชว์ผลงานได้อย่างน่าพอใจนะครับ เพราะว่า ใน ส่วนตัวเนี่ยซาร่าเองเนี่ยครับก็เป็นนักเตะที่ไม่ค่อยมีปัญหาบาดเจ็บโดยง่ายนะครับ นักเตะ ที่เจ็บหนักๆอย่างฟานไดค์เนี่ยครับตอนนั้นเนี่ยครับ ก็ถูกวิบากจรเข้ามาปะทะนะครับ อย่างปี 2021 นะครับฟานไดค์เนี่ยนะครับก็เจอวิบากเข้ามานะครับเพราะว่า เป็นไทสวยจรเข้ามาชงทั้ง ปีเกิดเดือนเกิดนะครับหรือ ปี 2020 นะครับก็เป็นวิบากจรเข้ามากระทบอีกนะครับ ก็ ส่งผลอย่างโจโกเมสเนี่ยนะครับก็ ในรูปดวงเนี่ยครับเจอวิบากจรเข้ามากระทบเนี่ยนะครับก็บาดเจ็บหนักแล้วก็หายไปยาวแล้วก็โจโกเมสเนี่ยนะครับก็เป็นนักเตะที่ เวลามีอาการบาดเจ็บนะครับก็มักจะเจ็บนานๆเจ็บยาวๆเนี่ยนะครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยก็เป็นเพราะ วิบากจรเข้ามาแล้วก็โดยส่วนตัวเนี่ยนะครับมันไม่ได้บอกว่า วิบากจรเข้ามานักเตะคนนั้นเนี่ย จะต้องบาดเจ็บเจ็บหนักนะครับแต่ว่าฟอร์มสะดุดเหมือน อดีตผู้เล่นหมายเลข 66 ของเราเนี่ยนะครับ ใน ปีนี้นะครับก็เจอวิบากที่จรเข้ามากระทบเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเจ้าตัวเองนะครับก็ เลือกที่จะย้ายไปสวม เสื้อเบอร์ 12 นะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่า ด้วยหลายอย่างเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องความสามารถของเจ้าตัวนะครับการฝึกฝนตัวเอง ทักษะต่างๆเนี่ยนะครับพวกนี้มันยังติดตัวนักเตะไปอยู่นะครับตราบที่ mindset ยังดีเนี่ยนะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็สามารถประคับประคองไปได้ ถ้าดูจาก ดวง ของ Florian Wirtz นะครับปี 2026 เนี่ยนะครับจะเจอวิบากจรเข้ามากระทบหยิกจู้ แต่ถามว่า ในทุ่งที่วิบาก จรเข้ามากระทบเนี่ยนะครับแล้วก็เจ้าตัวเนี่ยนะครับมีอาการบาดเจ็บหนักก่อนที่ จะ มาฟื้นตัวในช่วงหลังนะครับ ตอนนั้นเนี่ยเจ้าตัวเนี่ยเจอวิบากในปี 2022 นะครับที่ต้องพักไป 10 เดือนเนี่ยครับ วิบากที่จรเข้ามากระทบในปี 2026 นะครับเป็นวิบากที่เบากว่านะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับ ถ้ามองภาพโดยรวมเนี่ยวัยจรดีนะครับ วิบากที่จรเข้ามาเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาสะดุดอยู่พอสมควรนะครับแต่วิบากที่จรเข้ามาเนี่ยมันไม่รุนแรงเท่าปี 2022 นะครับปี 2022 เนี่ย Florian Wirtz เนี่ยนะครับ เจ็บ หนักยาวพักยาวไปเลยนะครับเพราะว่ามันกระทบทั้ง ราศีเดือนและก็ราศีวันด้วยนะครับ ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวแล้วก็เรื่องการงานนะครับ ซึ่งถ้าจะเจอวิบากอย่างนี้อีกนะครับโอ้โหก็ต้อง ว่ากันอีก ยาวมากนะครับ อีกเป็น10 ปีนะครับถ้าจะเจอวิบากแบบนี้อีกสำหรับไทยสวยที่จรเข้ามาดังนั้นเนี่ยนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้น วิบากที่จะเกิดขึ้นในปี 2026 เนี่ยนะครับหรือ 2027 เนี่ยนะครับ ก็อาจจะส่งผลพอสมควรนะครับ 2027 เนี่ย ก็มีวิบากที่จรเข้ามาเนี่ยส่งผลกระทบพอสมควรก็ดูว่า ในปี 2027 เนี่ยนะครับสำหรับ Florian Wirtz เนี่ยจะเป็นยังไงครับแต่ไม่ได้บอกว่า นักเตะ จะอยู่ในสภาพที่ ปัญหาเกิดขึ้นหนักหนาจนกระทั่งแบบเจ็บหนักยาวๆเหมือน ปี 2022 เนี่ยนะครับ แต่ว่ามันกระทบแน่นอน เพียงแต่ว่ามันจะออกมาในรูปไหนเท่านั้นเองนะครับ Florian Wirtz เนี่ยนะครับ มีจุดเด่นอยู่ที่ ความคิดสร้างสรรค์สติปัญญานะครับ แล้วก็ จริตของเจ้าตัวเนี่ยนะครับด้วยวิถีอาชีพเนี่ยนะครับที่ เล่นกีฬาประเภททีมที่จะต้อง เล่นกันเป็นทีมแล้วก็ทำงานร่วมกัน กิจกรรมที่ทำงานรวมกลุ่มเนี่ยนะครับ รูปดวงแบบนี้เนี่ย จะ เป็นรูปดวงที่ทำได้ดีนะครับเพียงแต่ว่า ชีวิต โดยส่วนตัวเนี่ยครับ ถ้าดูจากรูปดวงเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่า ชีวิตสมรสเนี่ย อาจจะ ต้องสมรสมากกว่า1ครั้งนะครับเพราะดูจากรูปดวงเนี่ยนะครับเจ้าตัวกับคู่ครองเนี่ยนะครับ ก็จะมีความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยราบรื่น ถ้าย้อนกลับไปเนี่ยนักเตะของเรานะครับก็มีแมกก้านะครับ แล้วก็มีโซโบอย่างเงี้ยนะครับที่มีวิบาก ระหว่างเจ้าชะตากับคู่ครองอย่างนี้นะครับพวกนี้เนี่ยครับ ความรักไม่ค่อยราบรื่นแต่ในอนาคตเนี่ยสามารถอยู่ด้วยกันได้ ถ้าหลังจากผ่านการสมรสไปแล้ว หรือ มีคู่ครอง ไปแล้ว ในอนาคตอาจจะมีการสมรสกับคนใหม่ ซึ่ง วัยที่เปลี่ยนไปนะครับก็อาจจะทำให้เจ้าตัวเนี่ยครับ มีปัญหาก็จริงแต่ว่า ก็จะสามารถประคับประคองได้แต่ในช่วงแรกๆเนี่ยนะครับ มีปัญหาแน่นอนนะครับ ซึ่ง คนที่รูปดวงในลักษณะนี้นะครับ มีเยอะครับที่ ปัญหา ชีวิตคู่เนี่ยนะครับยิ่งถ้ามีปัญหาเศรษฐกิจตามเข้ามาด้วยนะครับ พวกนี้ จะส่งผลที่เห็นได้ชัดนะครับส่วน Florian Wirtz เนี่ยนะครับ ดูจากรูปดวงเนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยไวยจรส่งเสริมเนี่ย ก็ไปยาวๆเลยนะครับ ผมดูเนี่ย ต่อเนื่องไปในตลอดระยะ ช่วงสัญญาของที่มีกับ liverpool เนี่ยนะครับเดินไวยจรธาตุไม้ซึ่งเป็นธาตุให้คุณเนี่ยยาวเลยนะครับเพราะตอนนี้เนี่ย ยังเดินไวยจรไม้กะอยู่นะครับแล้วก็ยังบวกไปอีก5ปีนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีวิบากจากไทสวยจรเข้ามา ในปี 2026 ต่อ 2027 นะครับ2ปีนะครับ ปี 2028 เนี่ยนะครับ ปีนั้นเนี่ยนะครับ ก็จะมีไทสวยจรเข้ามาสาหะกับรูปดวงนะครับแต่ว่า ถ้าดูแล้วเนี่ยนะครับอาจจะอยู่ในสภาพ อึดอัดหน่อยนึงแต่น่าจะผ่านไปไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ก็ถือว่า ในดวงทุกคนเลยนะครับมันก็มีโอกาสนะครับที่จะเจอปัญหานะครับ มัน ไม่มีทางหรอกนะครับที่ รูปดวงเนี่ยมันจะลื่นทั้งหมดหลายๆคนเนี่ยเราเห็นชีวิตเขาแค่เปลือกนอกนะครับเราไม่เห็นเนื้อในของเขาว่าตัวเขาเองเนี่ยครับ มีปัญหาส่วนตัวอะไรบ้างนะครับ อย่างคนดัง ที่ เราได้เสพข่าวเนี่ยนะครับ มีปัญหาเตียงหักบ้าง เรื่องต่างๆที่เข้ามาบ้างนะครับ ไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยครับในวันเวลาที่พวกนี้ประสบความสำเร็จเนี่ยครับไอ้ภาพเหล่านี้มันไม่ถูกนำเสนอนะครับ แต่ว่าในชีวิตความเป็นจริงของมนุษย์เนี่ยนะครับมันมีคละเคล้ากันหมดแหละนะครับ Florian Wirtz เนี่ยนะครับ ก็เป็นรูปดวงที่มีลักษณะรูปดวงคล้ายๆกับ เลโอเนลเมสซี่นะครับวิถีชะตาเนี่ยเป็นไฟเปี้ยเหมือนเลโอเนลเมสซี่เลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยไวยจรเนี่ยส่งเสริมมาไล่มาตั้งแต่เริ่มไวยจร ตอน อายุ9ขวบซึ่งไวยจรเนี่ยอันนี้นับจีนนะ ไวยจรนี่ก็จะเข้ามาตอนเจ้าตัวเนี่ยนะครับ ในเดือนกันยาตอนเจ้าตัวเนี่ยอายุ9ขวบนับจีนนะครับแล้วก็ต่อเนื่องมาไวยจรส่งเสริม20ปีนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับ Florian Wirtz นะครับยังดีต่อเนื่องได้อีกนะครับจน ช่วง20ปลายๆนะครับช่วงนั้นนี่นะครับก็จะเดินไวยจรที่เป็นไวยจรให้โทษเป็นไวยจรธาตุน้ำนะครับตอนนั้นเนี่ยเราค่อยมาดูอีกทีหนึ่งนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับ Florian Wirtz นะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ